ยำเห็ดค่ะพี่น้อง ยำเห็ดเข็มค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดแนวกินแลงค่ะ เริ่มมืดแล้วค่ะพี่น้องคะ บ่ได้เปิดไฟดวงนี้ แสงก็สิบ่หลายจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ บัวได้เห็ดเข็มมา บัวเอามายำค่ะ ยำเห็ดเข็มค่ะพี่น้องคะ ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่มะนาวเปรี้ยวๆ แล้วก็ผงนัวค่ะพี่น้อง หอมใส่หลายๆ ค่ะ หอมสดใส่เยอะๆ ค่ะทุกคน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง เมื่อย บ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ค่ะพี่น้อง สิผ่าเห็ด สิผ่าเห็ด ยำเห็ดกินข้าวค่ะ ได้ผัก ผักอีหยังเกาะ อันขมๆ ได้ผักกะเดามาค่ะพี่น้อง ได้ผักสะเดามาว่าสิกินกับผ่าเห็ดกับยำเห็ดแซ่บๆ ซั้นดอกค่ะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> เห็ดดอกงามๆ ค่ะ บัวบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย วันนี้ติดลูกค้ายาวเลยค่ะ ยืดผมค่ะพี่น้อง ยืดผมสองหัว เมื่อยแอแลค่ะพี่น้อง หิวข้าวคักค่ะ มาจัดการเฮ็ดแนวกินค่ะพี่น้อง ว่าสิเอิ้นหมู่มากินนำ เขาเจ้าผัดว่าสิไปธุระว่าซั้น บัวเลยสิได้กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวชิมดูหน่อย อร่อยหรือยัง ถ้าไม่อร่อยก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะพี่น้องคะ ยังจืดอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำปลาน้อยหนึ่งค่ะ เพิ่มน้ำปลานิดนึงก็จะอร่อยแล้วค่ะ รสชาติจะได้เข้มข้น ถ้าจืดหลายก็บ่แซ่บเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เติมน้ำปลาจักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องคะ ใส่ข้าวคั่วบักพริกอีกจักหน่อยก่อน มันบ่เผ็ดค่ะ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย พอมันหอมค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ใส่ดอก คือเห็นข้าวคั่วเป็นตาหอมแท้ซั้นดอก คุณบัวก็เลยสิเพิ่มข้าวคั่วบักพริกลงไป อู้ น่ากินเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้คุณบัวสิลาพี่ลาน้องค่ะ พี่น้องคะ มากินข้าวนำบัวเด้อ พี่น้องป้องปายเฮา แซ่บๆ นำกันยามมื้อแลงค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้ว มีผักบักหลายเลยค่ะ เทิงผักสด เทิงผักสะเดาค่ะ พี่น้องคะ หน้าตาน่ากิน จัดโต๊ะจัดชาม จัดถ้วยจัดชาม ขึ้นโต๊ะเรียบ